ไงถึงจะไม่ไม่บังไฟ
สวัสดีคุณเลยนะครับนะฮะตอนนี้เข้าป่าของแท้
ฮะ ก็นั่ง
ไม่จะนั่ง
อยู่ในป่าแบบมืดๆแล้วมันเนี่ย
นั่งเหยียบมาทางนี้สิก็แก้วออกเจ้าก็เหยียบมาทางนี้กล้องไว้ทางนี้
อืม
เออแอวเอ้ย
เออ
เอาเด้อ
เว้ย
แต่บ่รู้ว่าสินั่งที่ไหนเนาะ
กะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เว้ย พี่นกเหยียบหน่อยพี่ดะ
อืม
หัวใจเฮ
พี่
อืม
นี่นะ
ไปเหยียบหน่อยเจ้าสองคนอ่ะ ตัวผอมเหยียบหน่อยให้แอวนั่งด้วยเออจัดระเบียบก่อน
เออ นั่งไปเนี่ย อืม
สวัสดีค่ะพี่มาสมบัติสวัสดีจ้ะกินข้าวป่าเด้อ
นะ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
มาเด้อมาเด้อ
ค่ะนะคะ
เอา
โอ้ยมันยังไม่อยากกินเมนูหอยอยู่ปะเนี่ย
จะกินหอยอีก
อืม
อืมเด็กที่ไม่ได้
หึ
กินไปแล้วมันจะเวียนหัวตุ๊ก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 
อืม
อืมต้องกินเนื้อดิกันกินเนื้อดีกว่า
มันไม่ใช่หอยเชอรี่
อ่า
บ้าแอมหอยหวาน
หวาน
มันไม่ใช่หอยเชอรี่
แกะให้กินได้ปะ
เออ
หอยทะเลไง
ก็ไม่รู้หนูไม่เคยทำให้น้องกินไงกลัวมันติดคอไงพี่ดูสิ
หอยทะเล
เออเออเออ
เออเอาเนื้อเอาเนื้อลูกเนื้อ
อันนี้อันนี้อันนี้อยากกินหอยเลยอันนี้เอ้ย
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวพี่นกรู้แล้วเอาอืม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 
โอ้พี่นัท
อืม
สวัสดี
FC หัวทิ่ม
หัวแตก
สวัสดีค่ะ
และ
คุณนัทนะคะข้าวฟ่างด้วยค่ะนะคุณไอเฮสสวัสดีค่ะไปหาอาหารอ่านะคะ
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาเลยคุณพี่ปูสวัสดีค่ะ
หมาผัวหมาสักทีเนี่ย
คุณพี่ประพรนะคะ คุณสาริตานะคะ
เนี่ยก็เรียกกัน
มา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 
พอพอพอเลิกทะเลาะกันแล้วก็เรียกกัน FC ดูนะ
มาเออก็
โอ้ยค่อยละปวดหัวกับหมา
นี่แหละ เขาบอกเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของหมา
อืม
อู้
เดี๋ยวคืนนี้เราจะดูหนังอีก FC
หนังอหย่างพี่อะหนังอันนี้ว่าซอมบี้ค่ะ
ซีรีส์เกาหลี
อืม
อืมอืม
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวป่าเด้อ
เรื่อง เรื่องเรื่องเวลาเข้าหวัง
มา
อืม
เทวดาแต่จะบ้อง
ถ่ายพี่
โอ้ยมันโดดๆแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยเทวดาถ้าจะบ้องสมัยไหนวะเนี่ย
อือหือ
ตั้งแต่สมัยอุสุกุ
โอ้โห
เออ
โว้
อาหารใต้หันหัน
สวัสดีคุณวันนี้ค่ะนะคะ
โอ้ ย
เอามอนอยู่บ่
พอแล้ว น้องไม่ต้องกด คุณยานิชพัฒน์นะคะ
อ๋อ มันมีมาหนังกำแพงใช่ไหมพี่นก ใช่ป่ะ
ไอรอนแมน
เจ้า เจ้าดูมาจากไหน เทวดาถ้าจะบ้องอะ
แม่ยังสูงหนู
ไม่พัด
โทรทัศน์อ๋อ ตอนนี้มันมีเรื่องอะไรวะ
ให้ให้ให้ยังให้ยังว่าให้ยังว่า
อ๋อ
ให้ลุยเปล่า
ทีวี
อืม
เออ ทีวี
ที่คุณสขสมชนะคะคุณสุนทรีค่ะนะคะ
อะไรวะ เอาใหม่ ไม่เข้าใจ
เคยดูในร้านอ้างบางเปล่า
อืม
ไม่เคยดู
พักไหน
ฮะ
อืม
ยังนะ
เคยดูแต่หนัง อืม
ยัง
ดูนี่มาไม่เคยโดนทีวี
เรื่องนี่นี่นี่หนังโป๊น่าจะ
เออ
โอ้ย หนังโป๊ไม่ดูหรอกใครจะ
อืม
งั้นมา
ดูหนังโป๊ไม่ใช่พี่นกเนี่ยมาดูหนังโป๊โอ้ย
เอา
สวัสดีคุณเพชรนาค่ะ คุณสุนทรีด้วยนะคะ
ชอบใจหลาย
กินน้ำแน่จ้าวาสนาคุณกุสุมา
มาข้าวเหนียวมั่งแน่
มาเด้อมาเด้อครับผมพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณค่ะนะคะ
กิน
นะครับ
เพชรราน้องมุกตาปิกนิก
ปั้นอยู่คนเดียวเนี่ย
ต้องอันดับแรกเป็นตังโป้ตัวนี้
ในป่าสนุกไหมคะ
เออ
ดูไหมลูกเนี่ยดูกล้องหน่อยดูกล้อง
อืม มาคิดว่าตัวเองดูเหมือนคนอื่นเขา
อืม
FC พี่นก
อืมอืม
อืม
อืม
เด็กกินบ้างเหอะย่างเอาเข้ามา
ฮะ
สวัสดีคุณยุพินค่ะนะคะ
กินกินกินพี่กิน
คุณ
ผมกิน
เร็วๆ
พันธิวาด้วยค่ะ
ในเขียงอยู่
หนูจะเอาตอนไหนเนี่ย มันร้อนนะลูก
เดี๋ยวผมจะเอาหอยบิดลงแล้วเนี่ย
เออหอยบิดดิอยากลอง
โอ้
FC เราจะกินหอยบิด
หอยบิดลงหอยดิบ
หอยบิด หอยบิด
เป็นยังไง
นี่ไง หอยบิดหอยเบี้ยว
หอยบิดหอยเบี้ยว
จ้าสวัสดีค่ะ คุณปีศาจแสนสวยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสมใจนะคะ
กินสนุก FC กินแค่เนี้ยอิ่มแล้ว
ขอบคุณค่ะ มาเด้อเด้อพี่เอิร์ธ
FC ดูนี่น่ะ
มามามาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน
ดูไอ้คนใส่เสื้อกล้วย FC
วันนี้ใครอยากเห็นน้องมุกตานะคะ เต็ม
ทำอะไร
เต็มจอ
เต็มจอ
ฮะ
ตัวเล็กนั่งนั่งหน้าจอเลยวันนี้นะคะ
มันเป็นเลนส์ไวนะกล่องผมเนาะ
หืม
เห็นชัดเนาะ
อืม
ของใคร
อืม
อืม
เชิญครับ
ใช่ไหม
เป็นเลนส์วายมั้ง
อืมเรียนวาย
อืม ใช่
ไปซื้อมาใส่อยู่
อืมแซ่บบอมุกตา
เขาเรียกว่าหอยกระหอยบันได
คุณวิภาวันสวัสดีค่ะ
หอยบิด หนูไปซื้อเขาเรียกว่าหอยบิด
หอยบิด
อืมเขาบอกว่าหอยบิด
หอยหอยหอยนั่งหอยห้างมันเลยบิด
หอยนางรมหอยนมเอล่า
อืม บอก
หอยหอยหอยนางรมมีไอ้สาวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาละเอาละ อ่า
เฮ้ย
ถึกใจพี่นก
อีหยังนักวะถูกใจแห้ง
พี่หุ้ยนี่เอาก็หุ้ยเป็นน้ำเพิ่นซื้อได้บ่ได้หยังน้ำเพิ่นได้บ่รู้เรื่อง
ให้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 พี่ไปก่อนเฮ้ย
บอกพี่พี่นกเพื่อนบอกว่าเพื่อนอันนั้นมักเมนูหอย
อืม
นะหมุนนะคะ
สิเป็นหอย หอยความหอยไง
เออ
ไม้อะมีไม้น่ะเอาไม้ฟาดถือไม้สักอันนี้
ตั้งตั้ง
หอยอะไรแห้งดีแม่นพี่นก
โอ้ย
เออโอเค
พี่เอิร์ธไม่เอาไม่เอาพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเนี่ยเอาผู้ชายบุรุษลึกลับชอบนั่งอยู่ในมุมมืด
มากินมาอิ่มเด้อ
โอ้ยเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อนะครับผมไม่กินข้าวน้ำกันเด้อเอาคุณบ่สวัสดีครับ
ตอนนี้คนดูห้าร้อยคนใครนั่งดูน้ำลายไหลบ้าง
นะครับครับ
น้ำลายไหลบ้าง FC
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับ
ฮะ โอ้ย FC อีกเกิ้งอีกเกิ้งนู่น
โอ้
ค่ะนะคะคุณพี่กุลสวัสดีจ้าทุกคนนะคะ
โห
อีกเกิ้งอีกเกิ้งอีกเกิ้ง
อ่า
เกิ้ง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 ไปเนี่ยเราอยู่กลางป่านะ FC เราได้แสงสว่างจากอีกเกิ้งนะเนี่ย
บ่ฮ้อนบ่เดียว
มา นี่ หมู
เอา
หอย
อีกเกิงเดือนดาวอ่ะ
หอย
ผู้สาวตำเขาผู้เฒ่าเป่าแค้นจักกะแตนเป่าปี
นู่นหอยบิด
อื
โอ้ย
ม
ไหลแล้วพี่นัทอะไรไหล
นี่เนี่ย
พี่กำลังกินคือกันอาหารเช้า
ค่ะ ตัวเล็กน่ารักจัง ขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีพี่โซดาค่ะ
ไม่น่ารักหรอกชอบงี่เง่า
ไหลไหลไหลพี่เอิร์ธ
ฮะ
อ่ะ
อืม
วันนี้ก็อยากอยู่ด้วยกัน
พี่เวลา
เมื่อกี้ก็ทะเลาะกับเขา
พี่กินด้วยตัวเล็ก
ร้อนเด้อร้อนเด้อ
พี่เวลาพี่เวลา
ร้อนเนี่ย
เอาน้ำเพิ่นแน่พี่สวยบ่น้ำเพิ่นแน่
ร้อนร้อนเนี่ยหนูตาร้อนเนี่ยหอยอ่ะ
เฮ้ ย ร้อนนะลูกร้อนหนูขยับมาเร็วนั่งงามงามๆนะ
อืม ร้อนหอยคั่วเสือจากหอย
อ่ะมาหนูนั่งงามๆหน่อยขยับมาถอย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 
อืม
อ่ะ
พี่เวลาได้ยินเปล่า
นี่ยังล่ะ
ฮะได้ยินเปล่า
ได้ยิน
อะไรอ่ะได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้ยินเลยเสีย
คุณสมคิดค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ไม่ได้ยินเลย ได้ยินเปล่าพี่เวลา
ได้ยินได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เฮีย
ค่ะ
เฮีย
หอยพี่เพชรพี่เพชรชอบกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณสมคิดนะคะ
มุมมืดพี่น้องเอ้ยมาเลยครับ
ร้อนร้อนร้อน
มุมนี้
ต่อไปคุณพี่นัทพาน้องมุตาแว่นเทนะคะพระเอกพระเอกจ้าแมนค่ะสวัสดีพี่ทอกไทม์ค่ะนะคะ
มุมมืด
ว่าเรื่องหอยมากหลายนะนก พี่ทอกไทม์บอกอื้อจัดไปนะ
ตัดไปให้เสีย
อืม พระเอกคือสิแสบเนาะว่าสั้นนะคะได้ยินบอปลาโสนกแสบบอพี่โสถามอ่ะ
ตัดไปให้เสีย FC เราจะกินของหอย
ป้าขนมก้อนสวัสดีค่ะ มันจะมันจะติดขากล้องลูก
อืม
คราวเนี้ยพอเมื่อกี้แยกกับเขาไม่อยู่กับเขาพออย่างนี้ก็จะ
อย่าเข้า
อยากเข้าไปหาเขา
เย็นเลยเย็นเลย
อืม FC นี่ หอย เอาเมี่ยงใส่เส้นมีเส้นเส้นขนมจีน FC อืม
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 เอาพี่เพชรไปใส่
ภาพนี้ต้องขยาย
เลือกเลย
พี่เพชรอย่ามุมมืด
มาตักไปให้พี่เพชรเองนะ
อ่าลองเอาพี่นกยกก่อน
นี่เหรอ
เลือกหอยเพื่อนเลย
ครับ
อืม
มาหนึ่งนะ
อันนี้ก็น่าน่าน่าจะเป็นหอย
โอเค เอาไปหนึ่งนะครับ
หอยเชอรี่ฮะ